เลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ใช่
เทศบาลเมืองชะมายขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
จะคิดแตกต่างกันไป แต่
ร่วมกันออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีเมืองชะมาย
มารวมหัวใจ
ในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่
ไทยอยู่ในมือของเรา
สามารถตรวจสอบรายชื่อได้ที่แอปพลิเคชัน Smart Vote หรือหนังสือแจ้งเจ้าบ้านหรือหน้าหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ ในวันเลือกตั้งเตรียมหลักฐานที่ใช้แสดงตนให้พร้อม
กับข้าวกับปลาเรา
แล้วเข้าคูหากากบาทรับบัตรเลือกตั้ง 2 ใบ บัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลกากบาทเลือกได้ไม่เกิน 6 หมายเลข บัตรเลือกตั้งนายกเทศมนตรีกากบาทเลือกได้เพียงหมายเลขเดียว
เรายังคัดสรรไม่ใส่สาร
อาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมนี้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เลือกผู้แทนที่ดีเข้าไปแก้ปัญหาและพัฒนาท้องถิ่นของเรา
เป็นซุปเปอร์แมนแต่ขอให้เป็นคนดี